สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Life in Isan ช่องข่าวบ่าวป้อม เป็นช่องที่ตามหาค้นหาข่าวเด็ดข่าวดังเลขเด็ดเลขดังหวยซองมาวิเคราะห์ให้ท่าน เพื่อเป็นการบันเทิงในงวดนี้ วันนี้บ่าวป้อมมีข่าวมาเล่าสู่กันฟัง จากหัวข้อข่าวไฟไหม้ร้านอาหารญี่ปุ่น บ้านเจ้าจุกโอกินาวาสมุทรสาครคาดเสียหายนับล้าน จากหัวข้อข่าวเกิดเหตุเพลิงไหม้ร้านอาหารเปิดใหม่สไตล์ญี่ปุ่นที่สมุทรสาครบ้านเจ้าจุก at โอกินาวาระหว่างปรับปรุงร้านเชื่อมโครงหลังคามุงหญ้าแฝก คาดสะเก็ดไฟเชื่อมเหล็กไปโดนหญ้าแฝกลุกไหม้คาดความเสียหายหลายล้าน โดยข่าวเมื่อเวลาประมาณ 10:30 น.เมื่อวันที่ 23 มีนา 64 ร้อยตำรวจเอกกิจจาคุ้มแก้วรองสารวัตรสอบสวนสภ.โคกขาม รับแจ้งเหตุเพลิงไหม้ร้านอาหารบ้านเจ้าจุก at โอกินาวาเลขที่ 99/14 หมู่ที่ 3 ตำบลพันท้ายนรสิงห์ อำเภอเมืองจังหวัดสมุทรสาคร ห่างจากศาลพันท้ายนรสิงห์ประมาณเกือบครึ่งกิโล จึงรุดไปตรวจสอบพร้อมประสานรถดับเพลิงขององค์การบริหารส่วนตำบลพันท้ายนรสิงห์1คัน พร้อมด้วยรถดับเพลิง องค์การบริหารส่วนตำบลโคกขาม1คัน และรถตรวจการจากทั้งสององค์การบริหารส่วนตำบลอีกแห่งละ1คัน เข้าฉีดสกัดเพลิงที่กำลังลุกไหม้ภายในร้านโดยใช้เวลาประมาณ 20 นาทีจึงควบคุมเพลิงได้มีผู้บาดเจ็บเล็กน้อย เป็นชายหนึ่งรายทราบชื่อต่อมาคือนายธีรพัฒน์พลาธรอายุ 19 ปีชาวบ้านตำบลตำแยอำเภอพะหุจังหวัดศรีสะเกษนายธีรพัฒน์พลาธรคนงานของร้านกล่าวว่าร้านอาหารแห่งนี้เป็นร้านอาหารสไตล์ญี่ปุ่นชั้นเดียวหลังคามุงด้วยหญ้าแฝกตั้งอยู่ติดกับวังเลี้ยงปลาขนาดใหญ่ก่อนเกิดเหตุทางร้านกำลังเดินงานปรับปรุงหลังคาเพื่อมุงแฝกใหม่โดยมีการเชื่อมโครงเหล็กและปรากฏว่าประกายไฟไปกระเด็นติดกับหลังคาแฝกซึ่งเป็นวัสดุไวไฟประกอบกับเป็นพื้นที่โล่งมีลมพัดแรงจึงทำให้ไฟลุกลามไปอย่างรวดเร็วไม่สามารถที่จะใช้น้ำจากสายยางฉีดดับได้ทันสำหรับร้านอาหารเจ้าจุกแอทโอกินาวาแห่งนี้เปิดดำเนินการมาได้คร่าวๆ2 เดือนเป็นร้านขายอาหารทั่วไปและจะเน้นหนักไปที่อาหารญี่ปุ่นและมีลักษณะเปิดเป็นจุดเช็คอินสถานที่ชมวิวถ่ายแนวญี่ปุ่นส่วนค่าเสียหายอยู่ระหว่างประเมินคาดว่าหลายล้านเพราะทั้งตัวร้านและข้าวของในร้านเสียหายเกือบหมดซึ่งทั้งนี้จะต้องให้เป็นหน้าที่วิทยากรเข้ามาตรวจสอบหาสาเหตุอีกต่อไปโอ้เจ้าหน้าที่วิทยาการนะครับอ่ะถ้าจะเอาเลขจากคนนี้ก็ 99/14 ตามบ้านเลขที่แจ้งไว้ก่อนก็ทำงานแบบนี้ก็ต้องระวังระวังกันหน่อยนะครับช่วงนี้ก็ค่อนข้างที่จะร้อนนะครับไฟลุกติดง่ายนะครับพี่น้องท่านใดนะครับชอบการรายงานข่าวสไตล์บ่าวป้อมอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปเด็ดๆต่อไปขอบคุณ FC ทุกท่านที่ติดตามรับชมขอบคุณแหล่งข่าวจากไทยรัฐมาในที่นี้ด้วยแล้วพบกับบ่าวป้อมในคลิปต่อไปสวัสดีครับ